สวัสดีครับ ก็ขอสวัสดี นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ โรงเรียนทรายทองเฉลิมวิทย์นะครับ วันนี้สำหรับรายวิชานี้ก็คือรายวิชาทัศนศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องของทัศนธาตุ ว่าประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะครับสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ในช่วงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานี้นะครับ ก็ไปเริ่มกันเลยนะครับ สำหรับ เรื่องแรกที่เราจะเรียนรู้กันนะครับก็คือ จุดนะครับภาษาอังกฤษก็อ่านว่า dot ก็หมายถึงรอยหรือแต้มที่มีลักษณะกลมๆ ปรากฏที่พื้นผิวซึ่งเกิดจากการจิ้มกดกระแทก ด้วยวัสดุต่างๆนะครับ ก็ถ้านำมาวางเรียงต่อกันนะครับจุดตรงนี้เอามาเรียงต่อกันก็จะกลายเป็น เส้นนะครับเป็นเส้นดังในตัวอย่างนี้ก็จะเป็น ภาพของจุดนะครับ จุดต่างๆนะครับ ต่อไปก็คือเส้นนะครับหมายถึงการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งนักเรียนเปิดตามเลยนะครับตอนนี้เราอยู่หน้าที่สามนะครับตามแบบฝึกหัดเลยนะครับ เส้นนะครับก็คือการนำจุดหลายๆจุดมาเรียงต่อกันไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่ง เป็นทางยาวนะครับ หรือว่าจะเป็นการขูดขีดเขียนก็ได้ที่เป็นเส้นยาวๆนะครับ ใน หน้าที่สี่นี้นะครับก็จะมีช่องให้นักเรียน ได้ ทำแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆด้วยนะครับ สามารถทำตามได้เลยนะครับ เริ่มที่เส้นนอนนะครับเพราะว่าเส้นเนี่ยต้องกล่าวก่อนว่าเส้นสามารถให้ความรู้สึกได้นะครับไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกอ่อนไหวมั่นคงอะไรต่างๆก็แล้วแต่ ต่อไปจะเป็นความรู้สึกของเส้นต่างๆครับเริ่มที่เส้นนอนนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกกว้างขวางเงียบสงบนิ่งราบเรียบผ่อนคลายสายตานักเรียนก็ขีดเส้น เป็นเส้นแนวนอนสัก สองสาม เส้น ก็ได้นะครับตามช่องว่างนี้เลยนะครับ ต่อไปเส้นตั้งนะครับให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคงแข็งแรงเปรียบเทียบก็เหมือนเสาบ้าน เสาโทรทัศน์ เสาวิทยุอย่างนี้นะครับ หรือว่ารูปปั้นที่เป็นยักษ์ก็จะเป็นยืนตรงให้ความรู้สึกสูงสง่ามั่นคงใช่ไหมครับ ต่อไปก็จะเป็นเส้นเฉียงนะครับให้ความรู้สึกไม่มั่นคงเคลื่อนไหวรวดเร็วแปรปรวน เหมือนการที่เรายิง มิสไซล์จากในหนังเหมือนยิงขีปนาวุธครับ ก็จะยิงออกเป็นแนวเส้นเฉียงอย่างนี้นะครับ หรือว่า ความรู้สึกไม่มั่นคงก็เหมือน หอเอน ถ้านักเรียนนึกไม่ออกก็เหมือนเสาที่กำลังจะล้มครับเสาที่เอียงกำลังจะล้มมันเลยรู้สึกไม่มั่นคง ก็ให้นักเรียนขีดเส้นเฉียงเลยนะครับ เฉียงไปทางซ้ายทางขวาก็ได้ ต่อไปเส้นโค้งนะครับให้ความรู้สึกอ่อนไหวสุภาพอ่อนโยน สบายนุ่มนวลเย้ายวน เหมือนดังสำลีหรือ ก้อนเมฆก็ได้ นะครับ ต่อไปหน้าที่หกนะครับเส้นโค้งก้นหอย ให้ความรู้สึกเคลื่อนไหวการคลี่คลายขยายตัวมึนงงตัวอย่างจะมีให้ดูอยู่นะครับน่าจะอยู่ที่หน้าสักหน้าเจ็ด นะครับ ต่อไปเส้นซิกแซกหรือเส้นฟันปลานะครับให้ความรู้สึกรุนแรงกระแทกเป็นห่วงๆตื่นเต้นสับสนวุ่นวายและการขัดแย้งเหมือนลูกบอลหรือสิ่งของที่ตกลงมากระแทกพื้นแล้วมันกระเด้งกระเด้งนะครับ เส้นประให้ความรู้สึกไม่ต่อเนื่องไม่มั่นคงไม่แน่นอนนะครับนักเรียนก็ขีดเส้นประลงไปเส้นประก็เหมือน ครูตั้งโจทย์คำถามมาแล้วก็ขีดเส้นปะปะปะไว้รอให้นักเรียนตอบนั่นแหละครับก็คือ เส้นประ ที่ครูหมายถึงนะครับ นี่ก็คือตัวอย่างของเส้นต่างๆนะครับ ต่อไป รูปร่างนะครับรูปร่างก็คือเส้นรอบนอก ทางกายภาพของวัตถุสิ่งของโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับ ก็คือ หนึ่ง รูปร่างธรรมชาติ ภาษาอังกฤษอ่านว่า natural shape หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเช่นคนสัตว์และพืชเป็นต้น เหมือนรูปร่างของต้นกล้วยอย่างนี้เห็นเป็นแค่ เส้นขอบมันนี่นะครับก็คือ เส้นขอบหรือว่ารูปร่าง ธรรมชาติก็คือสิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้น สอง รูปร่างเรขาคณิตภาษาอังกฤษอ่านว่า geometric shape นะครับหมายถึงรูปร่างที่มนุษย์สร้างขึ้นมีโครงสร้างแน่นอน เช่นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมอย่างนี้เรียกว่ารูป ร่างเรขาคณิตนะครับ สามรูปทรงเอ่อขออภัยครับรูปร่างอิสระนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่า free shape หมายถึงรูปร่างที่เกิดขึ้นตามความต้องการของผู้สร้างสรรค์เป็นรูปร่างที่ไม่สามารถบ่งบอกได้ว่ามันคือรูปร่างอะไร ก็คือจะต่างจากรูปร่างธรรมชาติแล้วก็รูปร่าง เรขาคณิตนะครับก็จะเป็นรูปอย่างนี้แหละยึกยึกยักยักอย่างนี้แหละครับ ก็คือรูปร่างอิสระนะครับ ต่อไปก็จะเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนวาดรูปร่างมือของนักเรียนนะครับจะเป็นมือซ้ายหรือมือขวาก็ได้ ไม่ต้องระบายสีนะครับรูปร่างก็ เหมือนอย่างที่หัวข้อที่ผ่านมานะครับ ต่อไปรูปทรงนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่า form หมายถึง โครงสร้างทั้งหมดของวัตถุที่ปรากฏแก่สายตาในลักษณะสามมิติ ต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนนะครับว่า รูปร่างจะมีแค่สองมิติก็คือความกว้างกับความยาว แต่รูปทรงจะมีมิติที่สามเพิ่มขึ้นมาก็คือ ความลึกหรือว่าความหนาที่จะทำให้เหมือนของจริงมากขึ้น ดูตามภาพตัวอย่างเลยนะครับ อย่างเช่นภาพ นี้ก็จะเป็นภาพของรูปทรงกระบอกนะครับก็จะเหมือนถังน้ำเหมือนกระบอกจริงๆส่วนรูปทรงกลมตรงนี้ก็จะเหมือนลูกฟุตบอลอย่างนี้นะครับนั่นคือ รูปทรง ต่อไปน้ำหนักอ่อนแก่นะครับ <coughs> หมายถึงจำนวนความเข้มความอ่อนของสีต่างๆนะครับและแสงเงาตามที่ประสาทตารับรู้ ว่ามันมีน้ำหนักก็คือความเข้มความอ่อนแค่ไหนเหมือนสี เขียวเข้มกับเขียวอ่อนอย่างนี้แหละครับ รวมถึงแสงเงาด้วยตรงนี้เป็น งานทัศนศิลป์ประเภทแรงเงารูปทรงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปทรงกลม ส่วนพื้นที่ดำๆตรงนี้เรียกว่าเงานะครับ พื้นที่สีขาวคือพื้นที่ที่โดนแสงตกกระทบใส่ ส่วนพื้นที่สีดำก็คือ เงาที่พาดผ่านมา พูดง่ายก็คือ ถ้าแสงอยู่ฝั่งไหนเงาจะอยู่ฝั่งตรงข้าม แสงเงาจะเข้มที่สุดก็ต่อเมื่อมีแสงเข้มนะครับ ต่อไปสีภาษาอังกฤษอ่านว่า color นะครับ ลักษณะของแสงสว่าง สีจะดูเด่นชัดขึ้นต้องเมื่อก็ต่อเมื่อมีแสงนะครับ เพราะว่าเปรียบเทียบเหมือนเราดูต้นกล้วยสีเขียวๆ ตอนตีห้า เราก็จะไม่เห็นเป็นสีเขียวนะครับเราก็จะเห็นเป็นสีมืดๆดำๆแต่ถ้า ดูตอนพระอาทิตย์ขึ้นอย่างนี้มันก็จะเห็นเป็นสีเขียว ฉะนั้นแสงสว่างก็มีผลต่อสีนะครับ ไปบริเวณว่างนะครับก็คือช่องไฟ ช่องไฟที่เราเรียง เหมือนเราวาดภาพการต่อคิวของนักเรียนการต่อแถวซื้อขนม ก็จะมีช่องว่างถ้าไปยืนเบียดกันภาพนั้นก็จะดูอึดอัด อย่างนี้ นะครับ ดังเช่นภาพในตัวอย่างก็จะมีช่องสีขาวๆอย่างนี้ ก็จะเป็นช่องว่างหรือว่าบริเวณว่างก็ได้นะครับ ต่อไปพื้นผิวนะครับภาษาอังกฤษอ่านว่า texture หมายถึงพื้นผิวของวัตถุต่างๆที่เกิดจากธรรมชาติและมนุษย์สร้างขึ้น อย่างนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือทัศนธาตุ ต่อไปเรามาว่าเรื่องสีกันนะครับ แม่สี ภาษาอังกฤษว่า primary color จะประกอบไปด้วยสามสีเป็นหลักนะครับ ตรงนี้ขอผ่านไปไปดูรูปภาพ จะได้ชัดมากขึ้นสามสีนี้นะครับอย่าไปดูสีข้างใน สีแดงสีน้ำเงินสีเหลือง หรือเหลืองน้ำเงินแดงหรือน้ำเงินแดงเหลือง หรือน้ำเงินเหลืองแดงอะไรก็ว่าไปสามสีนี้เรียกว่าสีขั้นที่หนึ่งหรือว่าสี แม่สีนะครับแม่สีจะไม่สามารถผสมขึ้นมาได้ เช่น ไม่สามารถเราไม่สามารถผสมสีแดงขึ้นมาได้เราไม่สามารถผสมสีน้ำเงินขึ้นมาได้นะครับและเราก็ไม่สามารถผสมสีเหลืองขึ้นมาได้ แต่ว่าสามสีนี้เมื่อผสมกันจะได้สีอื่นโดยข้อแม้ว่าจะต้องผสมกันทีละหนึ่งนะครับ ยกตัวอย่างก็คือสีแดงผสมสีน้ำเงินเราก็จะได้สีม่วงตรงกลางตรงนี้นะครับ สีแดงผสมกับสีเหลืองเราก็จะได้สีส้มตรงนี้ สีเหลืองผสมกับสีน้ำเงินเราก็จะได้สีเขียวตรงนี้ นะครับ ฉะนั้นสีที่เกิดใหม่ก็คือ สีม่วงสีส้มแล้วก็สีเขียวเรียกว่าสีขั้นที่สองสีขั้นที่หนึ่งคือแดงเหลืองน้ำเงิน สีขั้นที่สองคือม่วงเขียวส้มนะครับ อ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นสีทั้งสิบสองสี ที่เวลาเราไปซื้อสีมานะครับเราไม่รวมสีขาวสีดำนะครับ สีตรงนี้จะเป็นสีทั้งสิบสองสีเกิดขึ้นมาได้ยังไงนะครับอันนี้ให้ดูสีก่อนจะอธิบายทีหลัง ก็คือ จำได้ไหมครับมันจะมีสีเหลืองสีแดงสีน้ำเงินเราเรียกว่าแม่สี แต่สีเขียวสีส้มและสีม่วงเกิดจากการสีขั้นที่หนึ่งหรือแม่สีผสมกัน เรียกว่าสีขั้นที่สองจากนั้นครับสีขั้นที่สาม ก็คือการที่เราเอาสีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สองไปผสมกัน นะครับเช่นสีแดงผสมกับสีส้มก็จะได้สีส้มแดง สีแดงผสมกับสีม่วงได้สีม่วงแดงนักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมครับ แดงผสมส้ม ก็จะได้ส้มแดง พูดง่ายๆว่าถ้าเราเอาสีชื่อสีนะครับมาบวกกัน เราก็จะได้สีใหม่ขึ้นมา โดยผสมกันอย่าผสมซ้ำนะครับ แดงม่วงก็จะได้ม่วงแดงเหลืองผสมเขียวก็จะได้เขียวเหลืองน้ำเงินผสมกับสีเขียวก็จะได้สีเขียวน้ำเงิน น้ำเงินผสมกับม่วงก็จะได้ม่วงน้ำเงิน เหลืองผสมกับสีส้มก็จะได้ส้มเหลือง เห็นไหมครับ สีขั้นที่หนึ่งกับสีขั้นที่สอง รวมกันแล้วมีหกสี สีขั้นที่สาม มีทั้งหมดหกสีรวมกันเป็นสิบสองสีนะครับ ดัง วงจรสีที่เห็นอยู่นี้นะครับ ต่อไปแบบฝึกหัดสุดท้ายนะครับ ให้นักเรียนผสมสีลงในช่องว่างที่กำหนดให้เป็นสีไม้นะครับผสมกันโดยครูได้บอก ชื่อสีที่ให้ผสมกันไว้แล้วนะครับ เมื่อนักเรียนผสมกันออกมาก็จะได้สีที่ สีขั้นที่สองนะครับ ตามที่ตานักเรียนมองเห็นเลยนะครับเช่นช่องแรกก็จะเป็นแดงผสมเหลือง น้ำเงินผสมสีเหลืองนะครับช่องที่สอง แดงผสมสีน้ำเงินอย่างนี้เป็นต้นนะครับ สำหรับรายวิชาทัศนศิลป์ชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ